คนเบิ่ง โอ้ย ไปพัดเฮ็ดน้ำบ่ออกก็เลยว่าโอ้ยย่าเลยบ่ได้ถ่ายใส่ นึ่งแบบนี้ นึ่งผักใส่นำกันอันนี้เนาะ แล้วก็จะไปนึ่ง ปลาหนึ่ง หนึ่งปลาหนึ่งผักเจียวถั่วเน่าส้มผักอีแม่ลองกินเจียวถั่วเน่ากับกับผักเบิ่งกับปลาเบิ่ง ลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตเจียวถั่วเน่า
สุดที่มือแล้ว
โอ้โหต่ำไปซะแล้ว
แจ่วถั่วเน่าต้นตำรับของตระ
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะโอ้หัวยุ่งเลยทุกคน ไปสวนมาไปสวนมาแล้วแวะไปตลาดเนาะไปตลาดมาได้ปลามาแล้วกะเลยมาเก็บผักทุกคนมื้อนี้น้องอูสิไปเฮ็ดเมนูนึ่งปลากินเนาะก็เลยสิมาเก็บผักอันนี้เป็นผักบ้วงเนาะทุกคนเนาะมาเก็บผักบ้วงที่เอาไปเฮ็ดนึ่งใส่กับปลากินอยู่แคมทางเลยมันออกหลายๆหัวน้องอูยุ่งยุ่งน้องอูไปช่วยเวียกพ่ออยู่สวนมาเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งอุ้ยหน้ากับแบบ ดำปื้ดปื้อเลยนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสิเก็บอีกก่อน นี่ทุกคน อันนี้ก็คือที่เป็นผักบวงเนาะ มันอยู่แคมทางนะหลายหลายน้องอูก็เลยสิมาเก็บเอาผักอันนี้ไปอ่า ไปนึ่งกินใส่กับป่าเนาะมื้อนี้น้องอูสิเฮ็ดเจียวอัน เจียวอัน ถั่วเน่าได้ทุกคนนี่ ปักหลายนี่นะ ผักธรรมชาติ มาตลาดคนมาผู้เดียว คุณผักอันนี้ก็ออกบักหลาย เขาเอิ้นผักอีหยังก็ ผักอ่า ผักสะออนนี่เต็มเลย เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิมาเก็บไปซุป มื้อนี้บ่ทันละเก็บผักอันนี้เอาแต่ผักอันนี้พอ นี่ บักหลายนี่นะ สิเก็บไปนึ่งกินกับ พอเนาะเดี๋ยวไปเก็บผักอันอื่นซะอีก รถมาผู้เดียวพุ่นนะ เหือนแล้วก็มาเก็บ มาเก็บอันยอดมันต้นเอาไปนึ่งเสื้อป่าเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดนึ่งปลากินเด้อมื้อนี้ นึ่งปลา มื้อนี้เฮ็ดนึ่งปลากิน ไปเฮ็ดเวียกไปช่วยพ่อมา ว่าสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ย ไปพัดเฮ็ดน้ำบ่ออกก็เลยว่าโอ้ยย่าเลยบ่ได้ถ่าย เวียกบ่แล้ว เดี๋ยวมื้อใดน้ำมันออกเฮ็ดแล้วก็จังสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ได้ตั้งแต่แม่ก็ไปเอาฟืนอู้ก็ไปนั่นละ สภาพคือยังแบบนี้แหละยังบ่ได้อาบน้ำมาแต่งกินก่อน แต่งกินแล้วกินข้าว กินข้าวแลง อยู่กับแม่กับพ่อก็ประมาณนี้แหละทุกคนน้องอู้ก็ได้ ยังเวียกหลายหลายอันเนี่ย ตอนนี้อันพาตั้งแต่ตุ้ยกลับมาจากเวียดนามแล้วก็ เซียน ไปเกียมจดรายชื่อแขกเนาะทุกคนเนาะในงานดอง เราต้องค่อยๆเซาะเกล็ดออกให้หมด อันนี้เป็นปลานิลอันนั้นเด้อเป็นปลานิลแบบธรรมชาติเด้อ บ่แม่นปลานิลเลี้ยงเลยนี่ ซื้อนำเอื้อยนะฮู้อยู่ตลาดบ่ฮู้ซื้อหรอ บอกมื้อนี้เซาตุ้นหมด น้องอูสิตัดเป็นสองทอน หนึ่งสองทอนทุกคน เพื่อแบบ คันว่ากินข้างหนึ่งหมดข้างมื้ออื่นก็เอาไว้กินตอนเช้าอีกหั้นนะ แต่ว่านึ่งนึ่งเฮ็ดเป็นตัดเป็นสองข้างเอา ตัดเอานั่นเอา โอ้ ตัดเอาสิค่ะ ล้างน้ำก่อน ต้องล้างน้ำไม่หลายหน่อยนึง ล้าง คอมันออกแด้ ล้างจานก่อน นึ่งก็บ่มีอันเดอทาแต่เกลือแล้วก็เอาอัน หัวสิไคร้อันเดอยัดท้องยัดไส้มาหั่นล่ะทุกคน เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเนาะ ล้างคอล้างปากมันดีๆก่อน อากาศดีดีมื้อนี้นะ บ่ร้อนบ่หนาวฝนก็บ่ตกพอดีอยู่ อยากให้อากาศอยู่ oulongxan แบบนี้เป็นไปไปตลอดเด้ นี่ นี่ เดี๋ยวก็สิประมาณนี้เนาะ ไป ผักนี่ก็นึ่ง ใบตองนี่ก็ไปเอามาใหม่ๆ ไปเอาวางเอาดีๆก่อน เอาใบตองห่อ นี่ เอาปลามานึ่งใส่เนาะ ปลามานึ่งใส่ นึ่งแบบนี้ บัดนี้เราก็จะเอาเกลือมาทาเนาะ เอาหัวสีไข่ยัดใส่ท้องมันเด้อทุกคน ทาหน่อยนึงเพื่อมัน เพื่อมันนัวๆหน่อยนึง ทาแต่เกลือเด้อ อันนี้ก็จะเอาผักมัน มาใส่นึ่งต่อนำกัน นึ่งผักใส่นำกันอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะไปนึ่งบัดนี้ ต้องให้น้ำฟดๆฮ้อนๆออกอายแบบนี้จังค่อยเอาปลากับผักนึ่งลงไปเด้อ บัดนี้เราก็สิมาปิดฝาหม้อเนาะ นี่เราก็สินึ่งแบบนี้เนาะ มี เอฟ ซี หลายๆคนอยากได้กระโตกเข้านี่เนาะหรือว่าพาเข้าเล็กนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องอู้สิหาวิธีอ่า ให้ขนส่งเอาไปให้เบิ่งเด้อทุกคนแต่ว่า ใหญ่ปานนี้ค่าขนส่งคือสิแพงแพงน้องอู้บ่ฮู้สิไล่แนวใดให้คันขายแพงกะ มันคันบ่ได้กำไรนะ <laughs> รู้สึกว่าสิเอาข้ามไปเด้อเนาะเอาให้ขนส่งข้ามไปให้แต่ก็คือสิ แพงอยู่เบิ่งนี่นะเพราะว่าตั้งแต่ขนส่งแต่ลาวไปไทยนี่ค่อนข้างแพงหน่อยนึงทุกคน วิวบรรยากาศมื้อนี้งามงามมื้อนี้นะพุ่น เขียวขจีไปหมดเลยมื้อนี้ ก่อนที่เราจะไปรอท่าอัน ปลาเฮานึ่งสุกเนาะมาเบิ่งฮ้านแม่จันสิเจ๊งกัน <laughs>
แม่ค้านซื้อเครื่องเข้ามาขายแล้วมัน
คือบ่ได้กำไร
บ่ได้กำไรจักมันเป็นแต่ลงทุนซ้ำเดี๋ยวนี้หั่นนั่นเฮิดเด็กน้อยหั่นน่ะตะกี้หั่นสิ
ฮู้ทุกคนฮู้ว่าเพิดแม่นหยังแพมเพิร์ส
เออตะกี้หั่นซื้ออันซื้อหั่นได้กำไรจังว่าอันเนี่ยเดี๋ยวนี้หั่นซื้อสี่สิบหั่นน่ะแล้วซื้อแม่มาขายแล้วเด้เขียนอยู่หั่นสามสี่สิบสองได้สองพันกีบแล้วแม่บ่อยากกันแม่บ่อยากขายเครื่องเดียว
เฟอร์แฮงเนาะเอาเบิ่ง
ลงทุนบักหลายแต่ว่ากำไรสองพันกีบเนี่ยจังว่าแม่สิขายตึ้มมาได้แม่ก็คิดอยู่
มี เอฟ ซี ถามว่าอันคันน้องอู้แต่งงานแล้วสิไปอยู่ส่วนกับตุ้ยแล้วพอจ้อยกับแม่จันเนี่ยเซ็ตเนาะเดี๋ยวอยู่สองคนอีตน
เออก็อยู่จังซี่แหละแล้วก็ไปๆมาๆบ่แม่นสิอยู่เลย
เนาะ
ประมาณสิบมื้อเดี๋ยวก็ขึ้นมา
แม่จันก็สิไปหุ่นเด้แม่จันก็ดิห้านี่สิเซาขายเชื่อคนเซา
อันจังว่าอัน
สิมีคนมาเซาอยู่บ่ล่ะ
น้องอู้มันมีเฮือนอยู่แล้วแม่ไปแล้วแม่ก็ไปนอนอยู่พุ่นมื้อใดยังมาก็มาบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากเนาะ
อืม
นี่
มันมีเฮือนอยู่
เบิ่งเครื่องหาแม่จันสิเจ๊งล่ะ <laughs> ปานนั้นก็สิเจ๊งปานนี้ก็ยังบ่อยากขายก็ยังคนมาสู่ซีซื้ออยู่เด้ซื้ออยู่ขายอยู่แต่ก็บ่ได้กำไร
มันก็ได้ขายแต่มันบ่ได้กำไร
เออ
ลงทุนอันลงทุนเป็นล้านหั่นน่ะกำไรบ่ฮอดแสนน่ะ
เออ จัดหานดีบ่ดีก็บ่ได้อะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้พูดก็ยอมอากๆมาละ
อันเฮาซื้อเครื่องมาขายแล้วแล้วน่ะขายขายไปแล้วแล้วเฮาไปซื้อหั่นน่ะราคาที่เฮาขายไปหั่นน่ะไปซื้อหั่นบ่ได้น่ะขึ้นอีกสอง
อืม กระป๋องปลาใส่แม่ครัวอีแม่ค่ายเขาเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันสิบหก
สิบหกอืม
เออ แล้วอันปองอันนั้นนั่นสิบพันตัวเป็นนั่นมันมันปองกับปลานะพวกนั้น
อืม
แป้งนัวหั่นน่ะแม่ไปซื้อมื้อวานนี่น่ะราคาอันเพิ่นส่งหั่นสิบสิบหกแล้วแม่สิได้มาขายสิบแปดเด้อ
สิบแปดแล้วว่ะ
มี เออ
อืม
ถ้ามีคนมาซื้อขายสิบแปดได้
เออ ไข่นี่ฟองละสามพันกีบทุกคน
แม่นแตะหนึ่งเจ็ดสิบ
สามพันกีบนี่ตะกี้ไข่หน่วยละพันเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นหน่วยสามพันละอันนี้เป็นเครื่องกระแลมในตู้เย็น อันนี้ได้ขายดีเด็กน้อยมากมาซื้อเมื่อสิหมดอีกอะเด้สิได้ไปซื้อนี่มีสีนี่สีนี่บ่ได้ซื้อเครื่องเข้ามาบ่ได้ขายคือแม่ว่าลงทุนไปก็บ่ได้เงินแล้วแม่บ่อยากขายบรรยากาศบ้านน้องอู้ตอนแลงแจ้งงามงามพุ่นเป็นทางยางอันนี้เส้นเส้นนี้จะเป็นเส้นไปเวียงจันทน์ส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นไปห้าหนึ่งหกแต่ก่อนเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นไปห้าไปเวียงจันทน์อะไรแต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขาเจ้าบ่เที่ยวอะเนาะเขาเจ้าบ่เที่ยวละอืมมาเฮือนก็มาแบบนี้เครื่องอยู่เฮือนธรรมชาติขนาดเฮือนนี่ ถังอันนี้ยืมของไอ้วันมาฉันได้เอาไปส่งไอ้วันอยู่ไทยล่ะ ไปเวียงก่อนท้าตัวมาก่อน
ได้ไปแล้วก็ไปส่งเพิ่น
อืม ขายเนี่ยก็ไม่ได้กำไรรูปทุนเอารูปทุนเอา
อันคือแบบอันที่เรานี่เดี๋ยวว่า ลงทุนเป็นลงทุนเป็นอันสี่สิบพันกำไรได้สองพันกีบ
อืม
แล้วสมมุติว่าตกอันทุนท่านนั่นแสนหนึ่งกำไรสิมีห้าพันกีบแล้วบัดนี้รวมเป็นล้านหนึ่งบ่ได้บ่ได้เงินฮอดอันแสนน่ะ
อืม
แม่ก็อุกจืออยู่
ซื้อบัตรกับบ่ได้กับ
บัตรหันซื้อ
บัตรเติมเงินนั้นบ่ได้ซื้อซื้อซื้ออันสิบบัตรมาขายหัน บ่ได้กำไรฮอดสิบพันกีบทุกคน
อันบัตรหันละแม่นเฮาเฮาซื้อสิบบัตรเนาะสิบบัตรหันละแม่น
อืม
อันเก้าสิบสี่พันได้เงินหกพันกีบเออ
ได้หกพัน อืม คันขายหมดได้คันเติมแล้วก็บ่ได้
เรื่องไปขายให้มันได้ขาย ซื้อมาแล้วก็คนมีคนซื้อแต่ว่ากำไรมันน้อย
อืม
ละเมื่อย
เมื่อย บ่อยากขายแล้วแม่จัน คือ โยเฮือนน้องอู้นี่พวกเป็ดไก่อันเดียวหันคันมา เป็ดเป็ดมีเป็ดมีไก่อันเดียวคันอีแม่บ่เลี้ยงหั่นล่ะ สิเอาไปเลี้ยงอยู่สวนโต้ย
ก็ได้
ทุกคนมันบ่แม่นอันเด้อ คือว่าอยู่เฮือนน้องอู้คือบ่ปลูกหันปลูกนี่ขาย ปลูกราคามันกะ ส่ำมันมันบ่คุ้มเนาะแม่เนาะคันว่า
แม่น
เออไปปลูกอยู่สวนโต้ยหัน คนรับซื้อมันหลายคนในเมืองมันหลายแล้วคันถ้ามันอยู่ใกล้ในเมืองได้คันเราปลูกได้คันเราเฮ็ดได้หั้นน่ะแล้วมันสิได้ขายอู้ก็เลยว่าอู้ไปอยู่สวนตัวอู้สิปลูกผักปลูกอันเด้อขาย
บ่อัน
ปลูกหอม
เฮ็ดอยู่นี่คันว่าลูกได้อยู่ประจำหั้นน่ะมันก็ได้อยู่แต่ว่าลูกหั้นเฮ็ดลำ
อืม
อันบึดนี้แล้วลูกก็ไปหั้นไปนี่แม่พัดอันมีเวียกหลายมันบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่พุ่นก็ยังว่ามีคนส่วนรดเธอบ่เบิ่งเธอบ่อันเด้อหั้นน่ะ
อืม แม่น
ลูกก็บ่ได้อยู่ประจำเด้
คันว่าเธอนะอยู่อั่นไปๆมาๆก็สิมาปลูกอยู่นี่ทิ่มไว้อยู่ บัดค่าเมื่อแล้วก็เก็บเมื่อขายแล้วก็ปลูกใหม่ไว้จังซี้นะ สุกแล้วบ่ปลาหั่น
เฮ้ย มึงเอาโดดนี้
<laughs> เบิ่งดูแม่
แม่เลยล้างมือนะ
เบิ่งก่อน สุกแล้วบ่ หนึ่งสอง อืม สุกแล้วกะ นุ่งจักหน่อยอีกจักหน่อยก่อนสิสุกละอืม หนึ่งสุกปลาหนึ่งปลาสุกแล้วน้องอูสิมาปิ้ง ปิ้งอันนี้นะทุกคนเนาะ ปิ้งถั่วเน่า จี้มะเขือก่อน ปิ้งถั่วเน่าเฮ็ดเฮ็ดแจ่วถั่วเน่ากินกับนึ่งปลา แม่จันบ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่น อืม นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่เฮาจี้เนาะ มะเขือหัวกระเทียม เกลือแป้งนัวทุกคน เฮาสิมาตำแจ่วอ่า ถั่วเน่าเนาะ อืม แซ่บแท้บัดนี้ มา อันนี้ก็เป็น เป็นเตย ตำให้มันมุนๆ อันนี้มันยังร้อนอยู่เลยเด้อแท้จริงมันต้องถ้ามันเย็นแล้วมันสิแข็ง แต่ว่าอูบ่ได้ปะให้มันเย็น ยังร้อนๆอยู่ นี่ นี่ วันนี้เราสิตื้มน้ำอุ่นลงไปเนาะทุกคนเนาะ แจ่วถั่วเน่า อืม เติมน้ำลงไปอีก ให้มันมีน้ำจ้ำให้มันมีแบบเป็นจุ่มจืดจุ่มจ้ำผักสินะ นี่ โอ้โห แซ่บ ชิมมันก่อน รสชาติได้แล้วบ่ อืม บ่ดีเลยบัดนี้
พอมีทางอีแล้วกับที่ว่าต้องการบริการนี่ต้องการการบริการพอมีช่องทางเอาให้ได้ได้บอกเขาเด้อสมมุติว่ามีเวียกมีงานมีหยังอยากได้การเป็นหน่วยบริการน่ะนะ
ผัก
จ้างเป็นชั่วคราวเป็นมื้อบ่หรือเป็นเดือนบ่เป็นอะไรหยังเด้อมาลมกันพอพอมี
นี่
พอจะเอาการหาในการ
อืม
เออเออ
ปลาหนึ่ง หนึ่ง ปลานึ่งผักเจียวถั่วเน่าส้มผักอีแม่ลองกินเจียวถั่วเน่ากับกับผักเบิ่งกับปลาเบิ่งลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตเจียวถั่วเน่า
สุดที่มือแล้วมันนี่
โอ้โหต่ำไปซะแล้ว
แจ่วถั่วเน่าต้นตำรับของตระกูลหยาง
โอ้
แจ่วถั่วเน่า
ห่วยเนาะ อีพ่อคือเป็นคนป่วยแหละเบิ่งทรง <laughs> ปัดอุ่นตามเปลี่ยน
ลักษณะคือกับอัน เจียวปลา
เออ
ไข่เลย
อืมคล้ายคือเจียวปลา
แซ่บเพราะขนาดเป็นหยักนะ
แซ่บแม่นบ่
อืม
พอกินได้อยู่แม่นบ่
พอกินได้คือเจียวคล้ายคือเจียวปลา
เอาผักเอาผักกับนี่แซ่บคำมีแต่มันแจ่วมันแท้ๆบางคนฮั่นอยู่ทางทางเหนือฮั่นเขาปิ้งนะแล้วเขาเอาใบเข้าแล้วกิน
อืม
เกาะสิมะเขือนี่แซ่บสุดอันนี้ มันป่นมกมกมะเขือแล้วป่นใส่นี่ครับ
เป็นอะไรเด้อ
แซ่บอยู่
เอ้า แต่มะเขือเขาก็ยังเห็นอันนี้
กินนึ่งกับผักนี่โอเคอยู่เนาะ
อืม
คันกินแต่มันนี้บ่เข้าพวกกันเลยเนาะ เป็นน้ำรสชาติของ
แกงเหลา
บางคนนะแม่
ว่ามันดนดนดนพะยังลึง
อัน คนไทยใหญ่นะเขาสิอัน บางเขาจะมาปิ้งเนาะจะมาตำแต่มันพงๆแล้วเขาสิเอามาเสิร์ฟเกลือเป็นนอกเผ็ดเพิ่มละกินกับมักรอดกินกับส้มอีกได้กินกับมะขามอีกได้แม่
อืมมันคือแจ่วเนาะ
อืม คล้ายๆบ้านเฮากินอะไรก็ใส่ปลาแดกกับบ้านเพิ่นก็กินใส่ถั่วเน่าสินะ
อืมอืม
แต่กินถั่วเน่าดีกว่าปลาแดกนะ วิตามินมันสูงกว่าปลาแดกนะ
อืมมันเป็นมักถั่ว เฮาเรากินปลาเน่า <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าปลาแดกนี่มีวิตามินบ่เนาะ
ก็มีกัน
มีหรือบ่วิตามินธาตุเหล็กจากนอนเด้
เออ
<laughs> บ่รู้
แม่นแหละธาตุไอโอดเด้
เอาเดียว
ไอโอดีนเด้
<laughs>
หมูหมดเนาะ
อืม
คนเรียนรู้อ่ะ มันบ่มีโอกาสจะเข้าโรงเรียนกัน มันมีสัง น้ำหนาวถึงแซ่บสุด ข้าวเหนียวน้อยอ่อนๆตำแจ่วนี่สบาย
อืมกินเยอะ
เป็นแซ่บมากแล้วก็ซื้อมาทั่วไม่เอ้ายัดให้มันเน่า
ไม่บ่เป็น
เอาเนี่ยเป็นปลามันเน่าเลยเป็นอะไร
มันทำไมเป็นกินอยู่อันนี้กูนี่
เป็นบ่
คนทำบ่เป็น
เขาหมักก่อนครับ
เป็นได้ไหมว่าเป็นคนแล้วเป็นบ่
ว่ามันเป็นซาซื่อๆนะ
เขาหมักก่อน
ว่าไม่ของแท้เป็นซาจะกินได้แต่ถ้ามันบ่
บ่แซ่บ
อืม ซา
ก็เข้ากันเลยเนาะ อีพ่อตัวนี้เขาแซ่บ กินนึ่งปลา
เป็นซา
แล้ว มีภาคอะไรเดี๋ยววันหนึ่ง
ข้าวมันต้นเลย
พักมันต้นมาจนเปื่อย
แซ่บเลย
อยากกินดอกอันซุปดอกมันต้นเนาะ ก็มีละ อีแล้วพักน้ำหัวสิไล่บ่
เพราะว่าน้ำได้เลยที่นี่
เนาะ
อืม น้ำหนังซุปหนังสือนี่ เนี่ยว่ามันเจ้า อืมตัวนี้ส้มก่อนก็ได้
เนาะ
ตัวนี้ยังผสมกันเนี่ย ยุ
พอกินปลาได้ไหม
ออกคือกิน
กินปลาแบบนี้แซ่บสุด
หนึ่ง อืมนึ่งผักนึ่งผักมันไป
ฮะ
นึ่งผักนึ่งผัก
ข้างเอ่ย
เพื่อดีกับแม่มากเลย
แซ่บ
อืม นึ่งอะไรนึ่งกันเพื่ออีกที
เนาะ
อืมนึ่งกัดนึ่งลุงลุงซุปแล้วค่ะจะค่อยแล้วมันนั่นพอดี
มันที่บ้านเนาะ
อืม จะกินสุดท้ายอีกเลย ไม่ไม่ คือส่วนอย่างเยอะเลย เอาเลย
เป็นอย่างนี้เหรอ
อืม มันออกเนื้อ
ปลาเรือมาเลย เสียบนนึงปลาเหรอ
แซ่บ
นี่
เบิ่งกอม กอมอยู่นู่น
อีกข้างครึ่งหนึ่งกินบ่หมดปลาตัวใหญ่โพด
เอาไว้กิน ไว้กินมื้ออื่นเช้า
เอาไว้กินมื้ออื่นเช้า
ปั่นข้าวไปส่วน
ปั่นข้าวไปส่วนแซ่บทุกคนเอ้ยเลือดแจ่วอัน ทั่วเนาเดี๋ยวเอาไว้กินมื้ออื่น
แก้วนั่นก็ไล่หาแหล้ว
เอาไว้กินมื้ออื่นอีก อ่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย